วันนี้ก็จะพาไปเก็บเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's
ก็จะขึ้นวาร์ปนะครับ ไปที่สเตียเรียนาครับ โอเคครับ แล้วก็ไปตัวนี้ครับ ประตูดำครับ คือต้องทำ quest ก่อนนะครับ quest ที่ว่าผม stream ไปล่าสุดนะครับ เดี๋ยวค่อยส่งลิงก์ให้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเมืองมอนชายครับ นี่ครับ คือเรามาได้ตอนหนึ่งร้อยสามสิบ แต่ quest มันจะขึ้นตอนหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ นี่ครับ ผมก็จะวิ่งรับ quest นะครับ ก็รับ quest นะครับ ครับ ก็อ่าน quest นะครับ รับดูครับว่ามีอะไรบ้าง ก็รับไปนะครับ ชื่อว่าอะไร Dream Powder แล้วก็ขึ้นบันไดนะครับ ก็รับ quest ทุกอย่างนะครับที่มีอยู่นะครับ รับมาเลยนะครับ โอเคครับ นี่ครับคือ quest ที่เรารับมาทุกอย่างครับ แล้วก็บนสุดครับ นี่ครับตรงนี้ครับ พยายามสังเกตดีๆครับเพราะว่าข้างบนมันจะชอบบังครับ โอเคครับ แล้วก็ผมก็จะกดวาร์ปเพื่อจะลงไปครับ เพราะว่ามันเดินไกลครับ ผมก็จะเดินลงไปแบบนี้แหละครับ ใช้วิธีวาร์ปลงไปครับ ประมาณใช้เวลาสักสิบวิครับ ลงไปแล้วก็รับ quest ตรงนี้ก่อนครับ ตรงนี้ เจอแล้วตรงนี้ครับ คือรับ quest ทุกอย่างให้หมดนะครับ แล้วค่อยแล้วค่อยส่งครับ คือมันจะมีบาง quest ที่แบบรับมาแล้วก็ได้เลย ตรงนี้ครับ คือถ้าเกิดไม่ได้ก็ต้องไปตีครับ เพราะว่าพวกพวกอาจจะตีมาก่อนครับ ขึ้นบันไดครับ ซ้ายครับ ตรงนี้ครับ อันนี้คือ quest ที่ต้องส่ง ห้าร้อยล้านเหรอ โอเคครับ ผมก็จะกดคูณนะครับ เฮ้ย อ๋อในใบ quest ก็จะกดทั้งนมครับ ทั้งนมกับคูณตรงนี้ครับ ก็จะส่งครับ ได้เท่าไหร่ ห้าสิบสามจุดเจ็ดสาม ก็ยังได้อยู่ครับ ก็ได้นิดหน่อย แต่ก็โอเคครับ ไม่เป็นไร โอ้ นี่ สี่พันล้านเลยเหรอ โอเคครับ สังหาร อ๋อ quest เมื่อกี้นี่ส่งได้สองที่ครับ ตรงนี้ก็ได้ ตรงซ้ายขวาก็ได้ คือมันเป็น เอ็น พี ซี ตัวเดียวกันครับ ครับ โอเคครับ แล้วก็มาอ่าน quest นะครับว่ามีอะไรบ้างครับ Dream Powder อ๋อ Dream Terra ตีนกครับ ตีนก โอเคครับ อ่านก่อนครับ อ่านก่อน White Root Green Herbal โอเคครับ หมา อันนี้ตี อันนี้ตี ตีทหารนะครับ ตีทหาร โอเคครับ ก็จะวิ่งออกจากนอกเมืองครับทีนี้ เนี่ยครับ quest เนี่ยครับ quest White Root นะครับ White Root นี่ครับ White Root นะครับ สองพันเจ็ดร้อยล้าน ก็ตีตัวนี้แหละครับ คือย้ำนะครับว่าไม่ต้องปาร์ตี้นะครับ ไม่ต้องปาร์ตี้เลย เราก็ตีเลยนะครับ สามสิบตัวนะครับ White Root ลองตี กวางดำนะครับ มันจะขึ้นหรือเปล่า ก็บริเวณนี้นะครับ ปากทางครับ ปากทาง ครับ แล้วก็ขอย้ำนะครับว่าต้องเป็นเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็คือมาได้หนึ่งร้อยสามสิบ แต่ quest มันจะขึ้นตอนหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกดปาร์ตี้นะครับ ไม่ต้องปาร์ตี้เลย คือ monster ไม่ไม่ได้น้อยครับ แต่ว่าผมตีไวครับ มันก็เลยแบบกลายเป็นแบบว่า monster หายหมดครับ เก็บทุกอย่างนะจ๊ะ โอเคครับ ดีม ดีมเทอร่า โอเคครับ ดีมมิ่งเทอร่า ครับ เราก็จะวิ่งวิ่งหานะครับ ว่าตัวไหนคือดีมมิ่งเทอร่านะครับ นี่ครับ เฮ้ย หินสูงเกรดห้าหรอ เกิดมาเพิ่งเคยได้ครับ สูงห้า เฮ้ย กด กด drop คูณสองดีกว่านะครับ จุดนี้นะครับ Dreaming Terra ครับท่านผู้ชม Dreaming Terra มันจะมี มันจะเป็นมอนธาตุนะครับ มันมีธาตุนะครับ ต้องระวังด้วย คือถ้าเกิดของไม่ฟูหรือของไม่ดีก็อาจจะตายได้นะครับ หายากจังเลย เจ็ดตัวแล้วครับท่านผู้ชม โอเคครับ อันนี้ไม่เก็บไปเลยครับทิ้งไปเลยโอเคครับท่านผู้ชมต่อไปครับ คือไปตีทหารนะครับผม save ไปแล้วครับเป็นจุดนี้ครับก็จะ warp ไปเลยนะครับ เฮียติกครับเฮียติก คือแนะนำว่าให้ save ก่อนทำก็ก็ดีครับว่าก็จะได้ประหยัดเวลาครับ เนี่ยครับเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ ถ้าเกิดเราเรารู้จักแบบ save จุดก่อนนะครับ อ๋อมัน มันให้เราฆ่า หลายตัวนะครับมันจะมีมีหมาครับก็คือก็คือฆ่าทุกตัวเลยครับ อันนี้ตัวหัวหน้า อันนี้ตัวธรรมดาครับอันนี้ตัวหมา เนี่ยครับ quest นี้นะครับ เนี่ยครับ Q O เฮียเฮียติก ก็คือฆ่าทุกตัวครับที่มีอยู่ ตัวหัวหน้าก็จะหายากหน่อยครับเพราะว่ามันมีน้อยครับ อ๋ออยู่นี่ตัวหนึ่งครับ ก็เสร็จแล้วครับ จบ quest นะครับ ก็โอเคครับพอเสร็จแล้วเราก็จะกลับนะครับ แล้วก็จะส่งส่ง quest นะครับ จะส่ง quest นะครับ ข้อได้น้อยจัง ได้เปอร์เดียวครับได้เปอร์เดียว ครับก็จะเป็น quest แบบเรื่อยๆครับก็จะแบบได้ โอ้ได้แปดเปอร์อยู่นะครับท่านผู้ชม อันนี้ให้ค่าอะไรเนี่ย Burn Heretic เหมือนให้เผานะครับให้เผากระท่อมนะครับ Dark Terra ขออ่านแป๊บนึงครับ ถ้าเกิดว่า quest ในเราไม่รู้เราก็จะข้ามไปก่อนก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ต้องไป destroyer เอง White Forest is the แต่ว่ามันก็ไม่บอกแล้วนะว่ามันต้องให้ค่าอะไรนะครับ ครับไม่เป็นไรครับก็ส่ง quest ก่อนนะครับ โอเคครับ สองพันเจ็ดร้อย ล้านได้มา <laughs> ไม่เยอะนะครับ ได้น้อยอยู่ครับ โอเคครับ warp ลงก็จะ warp ลงไปที่ตรงข้างล่างนะครับ ก็จะไปซื้อของครับ มาต่อที่ quest ตัวนี้ครับ quest เผากระท่อมนะครับ Put to the torch นะครับ ตัวนี้ครับ โอเคครับ เริ่มต้นก็จะต้องซื้อ item นะครับ ซื้อร้านนี้ครับ เนี่ยครับ อันดำๆเนี่ยครับ อย่างละ อย่างละหนึ่งครับ หนึ่งก็พอนะครับ ซื้อไปเลยนะครับ นี่ครับ ซื้อมาแล้วครับ โอเคครับ ก็จะ warp ไปที่จุดตรงนี้ครับ นี่ครับ ล่างสุดนะครับ กระท่อมล่างสุด กระท่อมทำใจ โอเคครับ พอดีผม save จุดไว้แล้วครับ ผมก็จะไม่เดินครับ ผมจะ warp ไปเลยครับ นี่ครับ กด I นะครับ คือมันให้เราเผากระท่อมนะครับ คือเราสังเกตนะครับ คือเราเราเราจะกดเราจะกดไม่ได้ครับ คือเราต้องเดินไปให้ให้ให้กระท่อมใช่ไหมครับ คือมันจะเปลี่ยนสถานะใช่ไหมครับ คือมันจะเปลี่ยนเป็นลุกไฟลุกใช่ไหมครับ ไฟลุกปุ๊บเราก็กดนะครับได้ละ คือถ้าเกิดเราไม่เดินไปให้ถูกให้ให้ถูกจุดกระท่อมมันก็จะไม่ขึ้นไฟครับโอเคครับ ต่อไปครับก็จะเป็นจุดที่สองครับ เดินมาทางนี้ครับ ก็ยังอยู่จุดนี้นะครับ จุดตรงนี้ นี่ครับ เป็นกระท่อมตัว น่าจะตัวไหนนะ ตัวนี้ครับตัวนี้ นี่ครับเห็นไหมครับ คือถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่มันก็จะไม่ขึ้นไฟใช่ไหมครับ นี่เห็นไหมถ้าเกิดเราเดินมา มันมันถูกจุด มันก็จะขึ้นไฟ เราก็กด double click ครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไปจุดที่สามครับ ก็อยู่ด้านบนนะครับ ด้านบน นี่ครับ หน้าตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ กดเผาครับ นี่ครับ คือย้ำครับว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่ มันก็จะไม่ไม่ขึ้นไฟให้ครับ ก็จบแล้วครับ แล้วก็จะกลับเมืองนะครับ เพื่อจะไปส่ง quest นะครับ กลับเมือง โอเคครับ quest นี้เป็น quest ที่ทำได้ทุกวันนะครับ คือแนะนำว่าให้ให้ทำจนชำนาญนะครับ เพราะว่าเราต้องทำทำตลอด ถ้าเกิดเราทำตลอดมันก็จะคุ้มค่าครับ ก็จะแบบมันก็จะคุ้มต่อต่อการกดคูณนะครับโอเคครับ Heretic Sapphire คือ quest ที่แบบมันไม่เยอะนะครับ ผมก็จะข้ามก่อนนะครับ แบบ quest ที่แบบได้น้อยครับ นี่ครับทำ quest นี้นะครับ Heretic Sapphire ก็จะเป็นจุดเดิมครับท่านผู้ชมจุดเดิมครับจุดเดิมว่าเป็นจุดเมื่อกี้ครับที่ว่าเรามาเมื่อกี้นี่ครับแนะนำให้ให้ตีเอาง่ายว่า ถ้าเกิดมอนยังตีเราอยู่เราก็จะทำ quest ไม่ได้ครับ ครับนี่ครับเราก็จะกดกล่องตรงนี้ครับนี่ครับ นี่ครับได้สองอันละ จำนะครับว่าจะให้ monster มาใกล้เราได้นะครับเราต้องเคลียร์ monster ออกก่อนนะครับ quest ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะครับ อย่าตีเรานะเออ ถ้าเกิด monster ตีเรามันคือเราก็จะแบบถูกยกถูก cancel ไปโดยปริยายครับ สังเกตดูครับว่าบางอันมันก็จะไม่ได้ครับบางอันเราก็จะดูดดูดไม่ได้ โอเคครับ แล้วก็ไปที่อันเต็นท์ต่อไปครับ ย้ำนะครับว่าถ้าเกิดเราตีทีเดียวไม่ตายเราก็เราก็ช้านะครับ quest นี้ครับ ห้าอันนะครับ โอเคครับได้แล้วครับได้แล้ว พยายามกดย้ำๆนะครับบางทีมันก็จะไม่ได้ครับ มาเลยตีแรงจังเลยโอเค เจ็ดแล้วครับท่านผู้ชม ตามมาดิ โอ้ พลาดครับพลาด ครับได้ครับได้แล้วได้แล้ว ลองเราลองกดแล้วก็ลองตี monster ดูว่ามันจะได้ quest หรือเปล่าครับลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ลองตีไปเก็บไปนะครับ อะไรล่ะ คือมันต้องใช้เวลาเกิดนะครับอันนี้กล่องยังไม่เกิดเลย นั่นไปเต็นท์ด้านบนครับ อ๋อได้ครับได้พยายามงั้นเราก็พยายามกดย้ำๆครับกดคลิกย้ำๆมันก็จะได้ครับ โอเคแล้วก็กลับเมืองครับผม ก็จะขึ้นด้านบนไปส่ง quest นะครับ นี่ครับก็ส่ง quest เลยนะครับ ได้เท่าไหร่นะสามพันล้านหรอ โอเคครับ อันนี้ทำอะไรอ๋อครับอันนี้คือให้ค่าบอสคาครับกัปตันคาครับ อันนี้ก็จะทิ้งนะครับไอ้ quest ไฟเมื่อกี้ทิ้งไปนะครับ หืมทิ้งไม่ได้หรอ โอ้ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันเป็น quest ทำตลอดครับเราก็ทิ้งเราก็ทิ้งเราเราก็จะไม่ทิ้งครับโอเคครับ บอสคานะครับจะอยู่ที่จุดตรงนี้ครับบอสคาบริเวณนี้ครับผมก็จะ warp ไปนะครับ ตรงนี้ครับให้ค่าบอสคาขอ buff แป๊บนึงครับเพราะว่ามันต้องใช้ buff ในการชนบอสนะครับ บอสค่อนข้างจะแข็งนะครับท่านผู้ชม แป๊บนึงครับมานายังเยอะอยู่ โอเคครับ warp ไปครับ นี่ครับคา เดี๋ยวผมจะบอกจุดนะครับว่าให้ทำตรงไหนครับให้ให้ให้ save จุดตรงไหนแล้วก็ให้ทำตรงไหนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกครับเดี๋ยวบอก นี่ครับจุดนี้ครับจุดกระท่อมตรงนี้ครับนี่ครับตรงนี้ครับกระท่อม นี่ครับนี่ครับบอสคาครับที่เราจะจะมาตีโอ้บอสมีฮิวนะครับ ต้องระวังครับบอสมีฮิวนะ ถ้าเกิดเราซอยไม่เร็วหรือว่าเราไม่มีดูดเลือดครับแนะนำให้ใส่ประดับดูดเลือดนะครับ แตกครับบอสแตกแล้ว เนี่ยครับประดับดูดเลือดนะครับแนะนำให้ใส่ประดับดูดเลือดอันนี้ดูดเลือดสามแถวนะครับ แม่นดูดเลือด cooldown ถ้าเกิด หาไม่ได้ก็ค่อยทักหาผมครับเดี๋ยวหาช่วยครับ นี่ครับผมมีประดับดูดเลือด ก็ถือว่ามีเยอะอยู่ครับก็เดี๋ยวแบ่งให้ครับถูกๆได้ครับหัวหัวของกัปตันขาก็กลับเมืองครับ ก็สรุปว่าก็จะมี quest ตอนแรกเนาะคือตี ตีกวางหน้าเมืองแล้วก็ ไปที่แคมป์ไอ้ตีหมาตีไอ้เฮียติกไอ้แล้วก็ตีกัปตันเฮียติกแล้วก็ เผากระท่อมแล้วก็มาตีบอสคาครับก็ประมาณนี้ครับ quest ก็ประมาณนี้ครับทุกวันครับก็คือมันจะเป็น quest daily คือทำทุกวันครับวันวันละครั้งนะครับ ผมก็จะประมาณว่ากดคูณใหญ่ๆหน่อยกดคูณอย่างเช่นว่ากดคูณห้าหรือคูณสี่ ทำเสร็จแล้วก็ออกแล้ววันหนึ่งค่อยมา login แล้วก็ทำใหม่อะไรอะไรประมาณนี้ครับทำอยู่เป็นปี <laughs> ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่คนถนัดนะครับ ครับนี่ครับห้าพันแล้วก็ส่งไปครับได้สิบเปอร์ ก็หมดแล้วครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับมีแค่นี้เลยครับอันนี้ก็จะเป็นเรือ quest เล็กๆเลยครับทีนี้เราก็จะมาไล่เก็บครับทีนี้ไล่เก็บ อ่าอันนี้ตีกวางตีกวางดำกับกวางขาวไปหน้าเมืองครับหน้าเมือง อันนี้ผมก็จะมาไล่เก็บ quest เล็กๆน้อยๆครับ อันนี้สำหรับแบบ คนที่แบบว่าไม่รีบมากแบบ กดคนนิดหน่อยแล้วก็กดเสร็จแล้วก็อาจจะไปหรืออาจจะไม่กดเลยแล้วก็ทำไปวันละยี่สิบเปอร์ แล้วก็อาจจะไปล่าของต่อหรืออะไรต่อก็ว่าไปครับแล้วแต่ถนัดแล้วแต่ชอบนะครับ ให้ตีกวางขาวและกวางดำ กวางขาวครบแล้วครับ โอ้ยยังดิ เหมือนจะแป๊บเดียวแต่ก็ อืมกวางขาวครบแล้วครับเหลือแต่กวางดำ หกตัว ด้านหน้าจะมีกวางดำหรือเปล่านะ ก็มีกวางดำอยู่นะครับ ผู้ชม อืม มอนสเตอร์โอเค จบแล้วเหรอโอเคครับต่อไปครับมาดูเคสต่อไปครับว่ามีอะไร โอ้ยบอสเกิดเหรอยังสู้ไม่ได้อยู่นะครับบอสเนี่ย quest นี้ก็จะเป็น quest แบบได้น้อยแล้วครับตอนนี้ได้ทีละ ร้อยแปดสิบสองล้านก็จะเป็นตีก็เป็นจุดนี้ครับท่านผู้ชมจุดนี้นะครับก็คือผมก็เคยพาทำแล้วครับเคยพาทำตอนแรกครับก็คือตีหมาตี ไอตัวถือดาบครับผมพาทำแล้วนะครับ ดาร์คเทล่า นี่ครับโอเคครับ ดาร์คเทล่าได้แค่สามสิบห้าล้านนะครับ ไม่แนะนำให้ทำ โอเคครับก็พอตีกวางเสร็จแล้วก็ตีกวางขาวกวางดำเสร็จนะครับแล้วก็กลับเมืองมานะครับ แล้วก็มาส่ง quest นะครับผม ด้านบนสุดเหรอ โอเคครับโอเคโอเคแล้วก็มาทางนี้ครับ ก็ส่ง quest นะครับ ก็หมด quest นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ครับโอเคครับ ก็จบไปนะครับสำหรับ quest มอนชายแบบคร่าวๆนะครับ เพราะว่า quest ที่สำคัญก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะมีทุกวันนะครับ เราก็ทำทุกวันครับ ก็สรุปว่าก็จะมี quest อันแรกครับก็จะเป็น quest ตีกวางนะครับ แล้วก็ไปเป็น ตีพวก อะไรนะหมานะครับ แล้วก็เฮียติกก็จะเป็นพวกไอตัวถือดาบโล่ครับ แล้วก็ จุดกระท่อมครับ จุดเผากระท่อมของ เฮียติก แล้วก็จะเป็น ตีบอสคาครับ บอสที่ว่าเก่งๆ ก็ประมาณนี้ครับทำทุกวันก็จะได้วันละประมาณห้าสิบเปอร์ถ้าเกิดกดคูณนะครับ ถ้ากดกดคูณใหญ่ก็จะประมาณวันละเกือบเวลครับ ประมาณนั้นครับ ก็เป็นแนวทางอีกแนวทางในการเวลร้อยสี่สิบนะครับ โอ้ก็เจอคลิปต่อไปครับ